รวมมาให้แล้ว 3 คนดังสุดชั่วโมงนี้ บอสพอล ธนเดช ฟลุก กับประเด็นที่ถูกเสิร์ชพ่วงท้ายชื่อ นาทีนี้ชื่อของบอสพอล น้ำตาจระเข้ ธเนศมือหนึ่งวงการขายตรง และฟลุกเกริกพล ดารานักธุรกิจชื่อดัง กลายเป็นคำค้นหาที่ถูกเสิร์ชข้อมูลและพูดถึงในวงกว้าง โดยคนแรกบอสพอล ศาสดาผู้นำจิตวิญญาณ The Icon Group ที่เพิ่งโดนปปง.อายัดทรัพย์ เศษเงิน 100 กว่าล้าน ร่วมกับบรรดาบอสดังๆ ขณะบอสหมอเอกเพิ่งถูกสาธารณสุขตำรวจบุกตรวจ คลินิก กระชากหน้ากาก หลังหลักฐานชี้ชัด เป็นหมอเถื่อน เจ้าหน้าที่ลั่นโทษแรงทำคนเข้าใจผิดเป็นหมอ เรื่องของบอสพอล The iCon ยังลามไปเกือบทุกวงการ ทั้งข้าราชการและการเมือง มีคลิปเสียงทยอยออกมาประจานความโสมม ของความไม่โปร่งใส มีทั้งการบูชาเทวดา ทั้งการรีดตบทรัพย์ ด้านนายชัยวุฒิรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุว่าต้องตรวจสอบว่าเป็นเสียงใคร เนื่องจากขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ สิ่งที่สำคัญคือคลิปเสียงดังกล่าวอยู่ในช่วงเวลาใด เป็นช่วงที่บุคคลดังกล่าวมีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ หรือเป็นแค่บุคคลธรรมดาที่ไปหลอกลวงต้มตุ๋น คนดังรายที่ 2 คือธเนศวงศา มือหนึ่งวงการขายตรง นักธุรกิจพันล้านบาท อดีตผู้สมัครผู้ว่ากทม เจ้าของหนังสือชื่อดัง ขยันถูกที่ปีเดียวรวย และเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการขายตรงให้กับบอสพอ โดยบอสธเนศยอมรับว่าสนิทกับบอสพอ เพราะบอสพอเคยเป็นลูกทีมในรายการขายตรงของตนเองนานถึง 7 ปี ก่อนที่บอสพอจะแยกย้ายออกมาก่อตั้ง The Icon Group ในปัจจุบัน ซึ่งบอสธเนศยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับ The Icon Group แต่อย่างใด แต่เดิมบอสธเนศโด่งดังแค่วงการของตนเอง แต่หลังจากทนายตั้มไม่มีติ๋มออกมาปูดเรื่องราวบอสทอกุนซือของบอสพอ The Icon Group ทำให้สปอตไลท์ทุกดวงสาดส่องมายังบอสธเนศแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยบอสธเนศถูกยกย่องเป็นปรมาจารย์ของธุรกิจขายตรงแบบเครือข่าย และหลังจากประสบความสำเร็จในธุรกิจก็เบนเข็มสมัครชิงผู้ว่ากทมในปี 2565 ได้หมายเลข 14 ได้คะแนนเสียง 1,092 คะแนน และนายชัชชาติสิทธิพันธุชนะเป็นผู้ว่ากทม จากนั้นบอสธเนศลงสมัครรับเลือกตั้งในพรรคทางเลือกใหม่ โดยเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 8 แต่สุดท้ายพรรคก็ไม่ได้สสแม้แต่คนเดียว ต่อมาในปี 2565 นายสมหมายเอี่ยมสะอาด ข้าราชการการเมือง ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งบอสธเนศเป็นคณะทำงานด้านการเมือง ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ด้านชีวิตส่วนตัวเขาแต่งงานกับกบอนุสราจันทรังสี นักแสดงและผู้ประกาศรายการชื่อดัง โดยผลงานเด่นของเธอคือภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน และเมื่อ 12 กันยายน 2564 กบอนุสราพร้อมด้วยสามีบอสธเนศออกมาแถลงข่าวถึงกรณีถูกผู้ซื้อบ้านฉ้อโกงในการซื้อขายบ้านสุดหรูราคา 55 ล้านบาท พร้อมเผยว่าผู้ที่มาเช่าซื้อนั้นอ้างประกอบธุรกิจเกี่ยวกับหุ้น แถมยังหลอกสามีสูญเงินอีกหลายล้านบาท โดยกบกล่าวปิดท้ายว่าที่ออกมาแถลงก็เพราะอยากเตือนให้ระวังพฤติกรรมของคนคนนี้ เขาจะอยู่บ้านหรูราคาแพงๆ ซึ่งมีหลายคนที่โดนหลอกก็อยากให้ระวังเพราะเขาพูดจาดีมากน่าใสซื่อ คนดังรายที่ 3 คือฟลุ๊คเกริกพล ดารานักธุรกิจชื่อดัง ผู้บริหารบริษัทบีฮิปไทยแลนด์จำกัด หรือบีฮิปที่กำลังถูกสังคมตั้งคำถาม ไปเทียบเคียงธุรกิจของ The Icon Group โดยฟลุ๊คร่อนแถลงการณ์ของบริษัท ดับข่าวลือว่าบริษัทยื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจขายตรง ตามพระราชบัญญัติขายตรง และตลาดแบบตรง พ.ศ. 2545 และได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และบริษัทมีนโยบายในการผลิตและพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวว่าฟลุ๊คเกริกพลเพิ่งเข้าสู่พิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ 9 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมากับนาตาลีเจียรวนนท์เธอเป็นหลานสาวของเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์เจ้าของอาณาจักรเครือซีพีนักธุรกิจที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย เจ้าของทรัพย์สิน 1.25 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4 แสนล้านบาทนั่นเอง ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ